บรรยากาศข้างคลองรอบเมืองนะครับ แต่กี้บริเวณเนี่ยครับ เป็นหม่องที่เดินทางไปมาหาสู่กันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งไปโรงเรียนยามมื้อเช้าครับ นี่เป็นทางฝั่งที่เห็นอยู่นั่นเป็นสันคูเด้ครับ เป็นคูเมือง เมืองร้อยเอ็ด 11 ประตูเมืองงามนั่นแหละครับ มีสันคูนะครับ แต่กี้หม่องนี้เป็นป่าขี้ ป่าฉลามบกเด้ครับ เอามาแต่ไว้ครับ มานั่งซีดเบ็ดอยู่ทางข้าง อันนี้มุมอีกมุมหนึ่งครับ ถ่ายจากฝั่งคลองมาทางนี้ โรงเรียนสตรีศึกษา ก็ยังเป็นโรงเรียนสตรีอยู่ครับ ก็บ่ได้ไกลบ้านปานใด แต่ว่าก็บ่ทันได้พอ 500 เมตร 600 เมตรดอกครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮาย่างข้ามจากทางคลองมา ผมย่างถือกล้องย่างมาทางพี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่บ่คือเก่า สมัยแต่กี้เป็นหินแห่ ข้างทางเป็นคลองนะครับ ลางเทื่อก็มากั้นคูสาปลานำหมู่นี่ล่ะ ได้ปลาเข็ง ปลาหมัด ปลากัดนำเด้ ยามย่างกลับบ้าน หม่องนี้ก็สิเป็นฮ่อง มันเถาะ ข้างกำแพงทางข้างโรงเรียนสตรีศึกษา ย่างกลับข้ามมาอีกครับ คลองรอบเมืองร้อยเอ็ดคือเก่าเนี่ยนะครับ เบิ่งน้ำเลิกกว่าเก่า แต่กี้มันตื้นๆ หนึ่งเด้นะครับ หม่องนี้เป็นหม่องที่เส้นทางที่ผมเคยมาเกี่ยวหญ้าให้กระต่าย เกี่ยวหญ้าให้งัวเนี่ย เห็นคนตายอยู่เนี่ย ลอยฟูอ่องหลาง กระโดดด้งถอยหลังกลับคืนมาตั้งหลักก่อนจะไปแจ้งความนะครับ นี่เป็นบรรยากาศน้ำนะครับ น้ำคลองสมัยแต่กี้ย่างข้ามได้นะครับ ไปทางโรงเรียนการช่างหรือวิทยาลัยเทคนิคครับ ติดกับร้อยเอ็ดวิทยาลัย ซึ่งต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นซำสา แต่กี้โดดน้ำอยู่นำมื้อนี่แหละครับ โดดตามตามลงข้างนะครับ ในน้ำเนี่ยม่วนเด้ มีลูกครูโรงเรียนเทคนิคทั้งหลายมาเล่นนำกันนะครับ หม่องนี้ครับ หม่องเป็นต้นหมากม่วง แถวเนี่ยแต่กี้เป็นต้นหมากม่วงครับ มาลักหมากม่วงเขาเจ้า ยางสติ๊กยิงขวดได้แม่นเด้แต่กี้ แต่ว่าตอนแรกๆ หัดก็บ่แม่นดอกครับ หมากม่วงเน่าเบิด เน่าคาต้น บัดนี้ก็สิย่างเมือบ้านเนี่ยครับ ย่างเมือบ้าน ซ้ายมือ แล้วเลี้ยวขวาเข้าเป็นซอย ซอยเข้าบ้านนะครับ แต่ว่าก็เป็นคลองที่เขาเจ้าขุดใหม่อะเนาะนะครับ เฮ็ดกำแพงดีๆ นี่ครับ ซอยเข้าบ้านนี่เป็นซอยนี่ครับ แต่กี้เขาเอิ้นว่าซอยจำลองการค้า มีเขาเจ้ามาเททรายก็ตีลังกาอยู่กองทรายนำมื้อนี้แหละครับ ย่างเข้าไปบ้านที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผมย่างเลาะทางขวา นี่คือบรรยากาศหน้าบ้าน ธรรมดาเป็นป่าหมากสีดา หมากสีดาใจแดงนำเด้ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นป่ากล้วย เหลียวไปทางพุ้นนะครับ เบิ่งหอโหวดบ่ได้ห่างจากบ้านปานใดเด้ครับ ห่างประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะครับ กิโลหนึ่งกับ 200 เมตรนี่ครับ เห็นบ่ นะครับ เห็นป่ากล้วยไป ตอนนี้เขาเจ้าสร้างเป็นคอนโด เป็นอิหยัง เป็นหม่องพักไป นี่ฮั้วบ้านผม อีพ่อสร้างเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วล่ะ ยามเมือบ้านสมัยแต่กี้นี่ กลับบ้านบ่ลูก กลับครับ ลาวก็สิสั่งรถ เอารถดินมาเทไว้ เฮาก็ขน ขนขี้ดินก่อนจั่งสิได้กินข้าวแลง <laughs> นะครับ อันนี้ถนนครับ ถนนในบ้านนี่แหละ แต่กี้เฮาก็เอาไม้ขัดแตะ เทเองหมดเด้ครับ แต่กี้ ตอนหลังๆ มาก็พ่อกับเพิ่นอายุหลายขึ้นก็จ้างช่างนะครับ ศาลพระภูมิอยู่ซ้ายมือ คันหันหน้าออกจากบ้าน นี่ อันนี้อีพ่อก็เฮ็ดเองตั้งเอง เพราะเพิ่นเป็นหมอสูตร หมอทำพิธีอันหมู่นี้อยู่แล้ว ซึ่งเฮาก็ได้เรียนรู้จากเพิ่นมานี่แหละครับ ต้นไม้ภายในบ้านก็สิปลูกมา เพิ่นบ่อยู่แล้วก็สิมีดูแล มีผู้ดูแล มีแม่ มีน้อง มีพี่น้อยนะครับ อันนี้เป็นทางออกกำลังกายของแม่แต่ละแลงแต่ละแลงนะครับ แม่เพิ่นอายุ 78 ย่าง 78 ปีบ่ ย่าง 78 เต็มเดือนเนี่ย เดือนหน้านี่ครับ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2567 อันนี้ต้นลีลาวดีอยู่หน้าบ้านนะครับ หม่องทางย่างนี่แหละ ย่างไปหันหน้าเข้าบ้านนี่ ย่างไปทางซ้ายมือ ก็สิมีศาลาเนี่ยครับ ศาลาพักใจ <laughs> นะครับ อีหลีเด้ ศาลาพักใจอีหลีเด้นะครับ หันกลับมามุมกล้องอยู่ซ้ายมือเป็นบ้านนะครับ ซึ่งสร้างมาหลายรอบแล้วล่ะ บ้านบ่คือเก่าจักเทื่อ กลับบ้านมาอาทิตย์หนึ่งต้องมีความเปลี่ยนแปลง อยู่ซ้ายมือสิมีแปลงผัก นี่ ย่างเข้าไปนี่ หลังจากหม่องแท็งเก็บน้ำประปาเนี่ย อยู่ซ้ายมือเห็นบ่ครับ แปลงทางซ้ายมือเนี่ยเป็นแปลงผักอีเลิศ หรือชะพลูนะครับ ก็สิมีปลูก มีแต่ชะพลูนี่แหละ มันบ่ได้หยังยากนะครับ เอาไว้ถ้ากินกับลาบ ออกมาทางหน้าจักหน่อยนี่ครับ เป็นสาน้อยๆ นะครับ ใส่น้ำไว้ แต่กี้สาใหญ่เด้ครับ เอาไว้ถ้าโดดเล่น แต่กี้เฮาเฮ็ดเองเด้ครับผม ผสมปูน 1 3 5 ปูน 1 ทราย 3 หิน 5 นะครับ ซั่วสิได้นะครับ ออกมาย่างนี่ทางหน้าบ้านอยู่นะครับ สาก็อยู่นำหมู่นี้ล่ะ มีสองสา โดดเล่นน้ำ ไปหาซื้อเห็ดหูหนูมาเพาะใส่ขอนงิ้วนะครับ ได้กินย้อนอยู่เด้ นี่ทางขวามือของบ้านครับ คันหันหน้าเข้าบ้านเนาะ เป็นทางย่าง มีต้นไม้หินอ่อน อันนี้ต้นพิกุลนี่ แสงส่องผ่านตามานี่ แล้วนี่เป็นบ้านพักที่เอาไว้ถ้าให้แขกไปไทมาได้มาพัก ก็สมมุติว่ามายามเนาะ นะครับ นี่ทางหลังนี่ แต่กี้ปลูกกระเทียมหอม ผักกาด ผักบั่ว ผักคะน้าเด้ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ปลูกบ่มีผู้ใดไปเบิ่งเนาะ ก็หนีไปทางอื่นหมด ก็มีเป็นเฮ็ดเป็นหอพัก แต่กี้เฮาก็เฮ็ดเองแหละครับ หอพักก็ได้นะครับ แต่ว่าจับระดับเฮ็ด โอ้ เฮ็ดเป็นหมดนะครับ เพราะว่าน้าเพิ่นเป็นช่าง ก็โรงเรียนการช่าง นี่ต้นบักมี่อยู่หลังบ้านนะครับ ได้กินย้อนอยู่เด้ครับ คือจั่งมันผสมกับจำปาดะนี่แหละ แซ่บ แซ่บๆ หอมๆ นะครับ หน่วยใหญ่ใหญ่ส่ำกะละมังนี่ล่ะนะครับ ย่างออกมาจากทางหลังเลี้ยวไปทางหน้าพู้น มีต้นยอก็มี แต่กี้ไปไสบุนี่ต้นยอ แต่กี้ก็ได้กินย้อนอยู่เด้นะครับ หมดแล้วครับ จบเท่านี้ล่ะครับ สิเหลียวเห็นหั่นบัดนี้ ห่วย